ีซึ่งทําจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิกสิตเน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับเป็นงานทํามือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกันนอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการสวยทุกใบเพราะใช้ใจทํามีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณสนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ k มส Studio โทร0918534455ส่งทั่วประเทศ